เดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวขอเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวน้องเขียนเบอร์โทรไว้
วันนี้ ผมมาลงพื้นที่นะครับรับสมัครสมาชิกที่
โอเคมี
ตลาดนะครับ
เหลือ 3ใบ 3 ใบ
ตลาดบ้านหนองว้านะครับตำบลนนลังนะครับอำเภอชุมพวงนะครับ
อะไร
คณะเครือข่ายของ พรรคก้าวไกลของจังหวัดนครราชสีมานะครับเรามาลงมารับสมัครนะครับสมาชิกที่
ใครเกิดวันที่ 151 นี่
ตลาดเลยนะครับหนองว้านะครับได้รับการ
แปลว่า เอาเลขหน้าก็ได้เกิดวันที่
สนับสนุนจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับตอนนี้ก็
15เพราะว่าเราได้สส 151แต่ว่าเกิดวันที่
เกือบ 15 คนแล้วนะครับมาวันนี้นะครับ
เกิดวันที่ 151 มันไม่มีเนาะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามเรื่อยๆแล้วเรามารับสมัครกันตั้งแต่4 โมงนะครับแต่ว่ามัน
เกิดวันที่ 15 ใครเกิดวันที่ 15 เดือนอะไรก็ได้
แดดมันเพิ่งลง ผมก็เพิ่งไลฟ์สดนะครับนะ ก็
มาเลย
ตอนนี้นะครับเห็นไหมว่าได้ยินเสียงนะครับ
อ้าว 2คนเลยโอ้โห
ตู่ก้าวไกลนะครับกำลังเถียงอยู่นะครับ
เก่งมาก วันที่15 ได้ค่ะปฏิทินหมดยังคะปฏิทิน
มากิจกรรมกันนะครับ
แก้วได้ไปแล้วค่ะอยากได้ปฏิทินนะคะ ขอบคุณค่ะ ปฏิทินอีกอันหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่นะคะ